สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผมก็เพิ่งกลับจากการมาเที่ยวนะครับ <laughs> ก็สนุกมากนะไปเที่ยวมา อ่ะผมขออนุญาตแจก DLC ทุกคนก่อนเลยนะครับ ผมจะแจกทั้งหมด 10 DLC เนาะผมมีคำถามมาถามคุณผู้ชมนะครับ ผมอยากจะถามว่า 100 สิ่งของคุณผู้ชมที่อยากจะทำก่อนที่จะตาย คุณผู้ชมอยากจะทำอะไร ผมขอแค่ข้อเดียว นะครับ พิมพ์มาใต้ คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ แล้วผมจะสุ่มแค่ 10 คนนะฮะ อาจจะมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> เก็บเงินไปเที่ยว เก็บเงินไว้ปีใหม่นะครับ ช่วงนี้งานรับปริญญาน้องๆหลายคน ก็ต้องซื้อของเยอะกันนิดนึงนะครับ อ่ะ พิมพ์กันเข้ามานะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมอยากจะทำอะไรนะครับผม แล้วผมก็เจอไอ้โทมัสไง <laughs> น่าเล่นกับตี้พี่เอกปะ เดี๋ยวซัดเลยแล้วกัน โห แล้วดูออกด่าน ด่านนี้ชักกี้มันน่าจะโกงป่ะ เพราะว่าด่านมันแบบ มุมแอบมันเยอะอะแล้วมันเป็นตัว stealth ด้วยแถมมุมมองบุคคลที่ 3 ตัวก็เล็ก <laughs> น่าจะโกงนะ แต่ผมรู้สึกว่าตัวละครชักกี้มันค่อนข้างที่จะแพ้ไม้นะครับ แบบว่าพับไม้มันเดิน 4.4 อ่ะ และเจอคนเลย เอาโทมัส <laughs> กูซ้ำแน่ บอกเลย วันนั้นมาแจ๋วใส่ไง ไปเล่นเวเกอร์แล้วก็แบบ เอ๊ะพับไม้ทุก พอรู้ว่าเป็นชื่อผมเนี่ยพับไม้ทุกแผ่นเลยไง ไม่วงไม่วนเลยทั้งนั้นอ่ะ นี่ อยากเจอจังเลย Summer Wind วันนี้ได้เจอแล้ว ซ้ำเลยแล้วกัน stealth มาเอาแล้วพับไม้รอเลย กูเปลี่ยนเลยไง อุ้ยไม่โดน มันต้องเอาคลิกขวาออก โอ้โหลืม นึกว่ามันจะล็อกตัวไปเลย มับเข้าไปก่อน อันนี้ใคร อันนี้พี่เซย่าหรือพี่เอก เดี๋ยวต้องดูลายวิ่งก่อน แต่ปกติพี่เซย่าเขาจะใส่ชุดไฟนะครับ ถ้าดู stream พี่เอก เอ้ยอันนี้มัน <laughs> อันนี้มันก็เป็นของมันนี่หว่า ไอ้โทมัสมันก็ตึงของมันไอ้รู้เยอะอะรู้เยอะอะวุดไม้เลยไงวุดไม้เลย วุดกลับด้วยนี่ไงนี่ไง แล้วก็โดดมันก็โดดตึงๆของมัน อ้าวกันหน้าต่างไปก่อนนะจ๊ะ กันหน้าต่างไปก่อนนะจ๊ะโทมัสจ๋า <laughs> แล้วก็ชู ควายด้วยไงเซ็นเซอร์ก่อนเซ็นเซอร์เขาพูดตัวเองนะ เดี๋ยวมันลงจากเสามาผมซ้ำเลย ซ้ำแบบตึงๆ แบบที่พี่อนาโตมีและบิดสอนมาว่ะ ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอนะ แต่ผมไม่ใจดีกับใครทั้งนั้นนะ ไม่มีคนปั่นไฟแถวนี้วะ ก็อยากจะเป็นคนธรรมดาที่แสนพิเศษอะ แต่เป็นแค่คนกระจอกที่อยู่บนเสาไปก่อนวะเฮ้ย อันนี้ไม่ได้รามนะโทมัส โทษที <laughs> ไม่มีคนมาช่วยเหรอ ดักคนมาช่วยอยู่ โอเค โอเค ดึงไปแล้วนะ แล้วผมกลับไปซ้ำตึงๆ เอ้ยนึกว่าจะกระโดดมากระโดดมาดูแย่เลยนะ ก็แอบดูกันเลย <laughs> ทำไรทำไร <laughs> ทำไรหรอโทมัส <laughs> จะไปไหนจะไปไหน คนเราก็แบบว่ามีหลงกันบ้างก็เข้าใจตัวมันเล็กก็เข้าใจก็แทงหลังไปก่อนตึงๆ มาส่องไฟแบบนี้สไตล์พี่เอกโซโฮแน่นอน แล้วผมสามสุดไม่สนลูกใครไอโทมัส จะไปไหน <laughs> โทมัสจะไปไหน <laughs> พูดตามไงกูพูดตาม แล้วกูมุดกลับ เอาแล้วมันโดดได้อีกทีเดียวนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะและหันเต่าไปเลย เอาแล้วเพื่อนยืนขวางแล้วเพื่อนยืนขวางไปก่อน เรียบร้อยเฟส2ในเวลาอันสั้น ก็อยู่บนเสาไปก่อนนะครับ ไม่น่ายากว่ะคนมาช่วย VIP กว่าจะขึ้นได้ไงก็โดนมูลี่อยู่ดีว่ะ ฮะมีคนมาช่วยเหรอ่ะ <laughs> เป็นมุมมองบุคคลที่3มันเห็นง่ายดิ เอา ได้ <laughs> เวลาสนุกแล้วจ้ะ <laughs> โทมัส อยู่ไหนโทมัส ไม่มีบาร์ด้วย ได้เวลา นี่ไงทุบเข้าไปที่บ้องหัวหมุนคอโชว์ไปหนึ่งสเต็ป แล้วก็นี่ตึ้งปุ๊บปุ๊บอ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่ปุ๊บปุ๊บเหรอแล้วก็ชึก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  ก็ไม่เท่าไหร่นี่มาเตะแม่งทีนึงแม่งโทมัสเนี่ย เพิ่งปั่นเครื่องเสร็จตรงนี้ อยู่ไหนกันเอ่ย ถ้าปั่นเครื่องนี่สวยนะ เอามีคนปั่นไฟ กระทืบก่อนเลยแล้วกันถ้ามันจะเป็นเฮ้ยมีคนไม่มีคนมีคนมีคน <laughs> ไอ้มุมมองบุคคลที่สามมันโกงมากเลยว่ะ มันเห็นแบบมุมมองมันกว้างมากอ่ะ เอามีประตูอีก อันนี้มันวิ่งแบบซัมมาเลยเนี่ยนะวิ่งแบบไม่มีอะไรไม่มีอะไรประกันเดี๋ยวมีคนถามอีกซัมมาแปลว่าอะไรซัมมาแปลว่าซัมมามาจากสมถะครับก็คือแบบ ไม่คิดอะไรอ่ะเดินแบบวิ่งไปเลยแบบถอดสมองอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าซัมมานะครับ คือผมก็ติดคำพูดนี้มาจากคนอื่นอีกทีนะครับติดมาจากน้องเอ็กซ์นะ มันติดมาจากไอ้พวกโทมัสนี่แหละแม่งพูดซัมมาซัมมากอกหูจนผมติด <laughs> แล้วผม stealth เอาเราจะวนกับชักกี้จริงเหรอครับ พี่เซย่าแน่นอนนี่ไง <laughs> อุ้ย fuck you ด้วย หยาบเกิน อันนี้น่าจะเหลือพี่เอกนะเพราะว่าอีกคนนึงเนี่ย น่าจะสุ่มมาดูชื่อไม่คุ้นน่าจะกด3 stealth ไปเลยแล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะปั่นเครื่องจริงนะเพราะว่าเพื่อนล้ม น่าจะเพิ่งออกจากเครื่องผมว่า น่าอยู่แถวนี้ ไม่ก็ไปช่วยแล้วเฮ้ยดูศพไอ้โทมัสดิ <laughs> มันนอนทำอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ ยังไม่ได้มาช่วยเหรอนึกว่ามาช่วยแล้วนะ อุ้มเลยแล้วกันผมเอาเสาขาวอะ น่าจะเนียน เนียนช่วยไม่ก็เนียนปั่น เฮ้ยมีเสียงคนโดดมา อ๋อโดดมาไปช่วยเพื่อน แล้วผมไปเลย เอ้าไม่ได้มาช่วยเหรอ แสดงว่ากลับไปช่วยพี่เซย่า ชัวร์นี่ชัวร์ อันนี้ถือว่าจับลายวิ่งได้แล้วอันนี้รู้แหละ นี่ไง เทคไหมชักกี้เทค นี่ไงชักกี้เทค <laughs> มันดูยากนะมันเร็วอะ เดี๋ยวผมหลอกไฟชักกี้หลอกไฟไงแล้วตียัดเลยโอ้โหพับทันได้ไงวะ พี่เซย่าอยู่ซ้ายครับ โอเคเขาน่าคิดว่าไล่พี่เซย่าอยู่นะเดี๋ยวไปเอาพี่เอกดีกว่า โอเค เรียบร้อย เป็นไปตามแม่นแมนเป็นไปตามแผนวะ แต่ดึงไม่ทันนะครับแขวนเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปไล่พี่เซย่าก็จบแหละ เฮ้ยดึงทันเฉย นึกว่าจะไม่กล้าไปดึงนะนึกว่าไล่อยู่ เราก็กลับไปเลยแล้วกัน อันนี้ใครเอ่ย อ๋อนี่คอเรต ดึงหรือเปล่า ดึงก็โมลี่เลยนะ <laughs> โอเคโมรีให้คนบนเสาดูดีกว่า โมรีให้พี่เอกดูกันหน่อย นี่แน่ทุบไปแล้วก็หมุนคอโชว์ <laughs> ไม่ค่อยสะใจเลยว่ะ แม่งตอนแทงโทมัสแม่งสะใจกว่า หนึ่ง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  เฮ้ยพี่เอกปล่อยตายปะนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงปล่อยโอเคน่าจะปล่อยตาย หาอีกคนนึง น่าจะอยู่ทางนี้นะครับไปน่าจะไปย้ายโซนไม่ได้นะอยู่ฝั่งนี้แหละเพราะว่าจากที่ช่วยมาก็วิ่งได้แค่ฝั่งเดียว เอาได้ยินเสียงเจ็บไง แล้วชักกี้เทคชักกี้มุดชักกี้มุดตาม แล้วผมยืนดู แล้วผมยืนเชิงแล้วชักกี้หลอกไฟนี่ <laughs> ตัวแม่งเล็กจัดดูยากว่ะ แต่ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าชักกี้ใส่ Shadow Ball จะเป็นยังไงวะ น่าลองเหมือนกันนะชักกี้ Shadow Ball <laughs> จะเป็นยังไงวะน่าลองว่ะ โอเค ทุกคนครับ ผมฟังพี่อนาโตมี่และบิดบอกมานะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เกิดมาบนผืนฟ้าเดียวกันทำให้เราได้มาเจอกันนะครับ ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับ ลืมสามารถคอมเมนต์กิจกรรมมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแจก DLC 10 คนเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
As you fade away.